You are on a killing spree. Ally slain.
แต่ก่อนอื่นใครกำลังหาร้านรับเติมเกม LOL อยู่นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Elastic Shop นะครับ รับเติม LOL แบบใช้ ID Pass ครับ ซึ่งข้อดีของร้านนี้ก็คือ 1 ครับ ราคาถูกกว่าเติมเองตั้ง 30%ครับ 2 ก็คือปลอดภัย 100%ครับ ไปดูจากรีวิวได้เลยครับ ซึ่งรีวิวจะอยู่ที่หน้า Fanpage ของ Elastic Shop เลยครับ แถมยังไว้ใจได้และบริการรวดเร็วทันใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ Line @elasticshop เลยนะครับ หรือทางเพจ Facebook ของ Elastic Shop ก็ได้ครับผม ซึ่งราคานี้ก็ตามรูปเลยนะครับแถมยังมีส่ง skin ด้วยนะครับผมตามรูปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจสามารถไปดูที่ใต้ description ของผมได้เลยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่า Kennen นั่นเองครับสำหรับ Kennen นะครับเป็นแชมเปี้ยนตำแหน่ง Baron lane ที่ตีไกลนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแชมเปี้ยน Baron lane จะมีแต่ตัวตีใกล้ใช่ไหมครับซึ่ง Kennen เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถกดเลนตัวตีใกล้ได้ง่ายๆเลย พอเข้า team fight เมื่อไหร่เนี่ย Kennen เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถระเบิด team fight ได้เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่ team fight ดีมากๆนะฮะถ้าทีมไหนมี Kennen เนี่ย team fight เนี่ยชนะแน่นอนนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปอธิบาย skill ของ Kennen กันเลยดีกว่าครับสำหรับ passive ของ Kennen นะครับเมื่อ Kennen ใช้ skill โดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Mark of the Storm เป็นระยะเวลา 6 วินาทีนะครับและถ้าศัตรูติดสถานะนี้ครบ 3 ขั้นเมื่อไหร่นะครับศัตรูจะโดน stun นั่นเองนะครับสำหรับ skill หนึ่งของ Kennen นะครับมีชื่อว่า Thundering Shoryuken เมื่อกดใช้นะครับ Kennen จะทำการโยนดาวกระจายออกไปนะครับสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูตัวแรกที่โดนนะครับสำหรับ skill 2ของ Kennen นะครับมีชื่อว่า Electrical Surge ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนั่นเองนะครับนั่นก็คือ passive ของ skill นี้กับการกดใช้ skill นี้นะครับสำหรับ passive ของ skill นี้นะครับนั่นก็คือทุกการโจมตี 5 ครั้งนะครับจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทและทำให้ศัตรูติดสถานะ Mark of the Storm ด้วยนะครับแต่ถ้ากดใช้ skill 2เนี่ยจะทำให้ Kennen ช็อตศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง และติดสถานะ Mark of the Storm เช่นกันนะครับและสร้างความเสียหายเวทให้แก่ศัตรูด้วยสำหรับ skill 3ของ Kennen นะครับมีชื่อว่า Lightning Rush เมื่อกดใช้นะครับ Kennen จะได้รับความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 100%นะครับและยังสร้างโบนัสความเสียหายเวทอีกนะครับถ้าเกิดเขาเดินผ่านศัตรูและหลังจาก Kennen วิ่งเร็วเสร็จปุ๊บนะครับ Kennen จะได้รับความเร็วการโจมตี 40%นะครับเป็นระยะเวลา 3 วินาทีอีกด้วยสำหรับ skill ultimate ของ Kennen นะครับมีชื่อว่า Slicing Maelstrom เมื่อกดใช้นะครับ Kennen จะได้รับเกราะและต้านทานเวทเพิ่มขึ้นนะครับและยังสร้างความเสียหายเวทช็อตศัตรูทุกๆ 0.5 วินาทีเป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับนั่นหมายความว่า skill นี้จะสามารถช็อตศัตรูได้สูงสุด 6 ครั้งนะครับเราไปดูการออกของและ rune ของ Kennen กันเลยดีกว่าครับเรามาเข้าสู่ไอเทมและ rune ของ Kennen กันเลยดีกว่าครับสำหรับไอเทมของ Kennen นะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็น Lindai Torment นะครับเป็นหน้ากากนั่นแหละครับสำหรับชิ้นที่2นะครับผมจะขึ้นรองเท้ามาเลยนะครับผมซึ่งรองเท้าเนี่ยผมแนะนำเป็นรองเท้า Boot of Swiftness นะครับเนื่องจากว่ามันมีคุณสมบัติในการต้านทาน slow 30%นะครับทำให้ Kennen เนี่ยวิ่งเข้าไปเปิด fight ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งเราจะอัปเกรดรองเท้านะครับเป็นนาฬิกาทรายนะครับหรือว่าจะเป็นโปโตเบลก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดเลยแต่ว่าผมว่า Kennen เนี่ยยังไงก็ต้องนาฬิกาทรายครับสำหรับชิ้นต่อไปนะครับเป็น Infinity Orb นะครับต่อด้วย Rabadon Deathcap Morellonomicon นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น Void Staff นะครับเอาไว้เจาะเกราะสำหรับ rune ของ Kennen นะครับผมจะเอามาเป็น Conqueror นะครับผมเนื่องจากว่า Kennen เนี่ยเป็นตัวที่สามารถทำให้ติด Conqueror ได้ง่ายมากๆนะครับต่อไปจะเป็น Brutal นะครับแล้วก็ rune ต่อไปจะเป็น Spirit Walker นะครับซึ่ง Spirit Walker นะครับก็มีคุณสมบัติในการต้านทาน slow ด้วยนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็น Hunter Genius นั่นเองครับส่วน Summoner Spell ของ Kennen นะครับไม่จำเป็นต้องเอา Ghost มาครับเนื่องจากว่ามันมี skill 3ที่กดแล้ววิ่งเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับให้เอามาอย่างปกติครับนั่นก็คือ Ignite กับ Flash นั่นเองครับเราไปเข้าสู่เทคนิคในเกมกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมสำหรับหลักการอัพ skill ของ Kennen นะครับให้ Kennen อัพ skill 1ให้เต็มก่อนจากนั้นตามด้วย skill 2ให้เต็มและตามด้วย skill 3ให้เต็มครับสำหรับอย่างแรกที่ต้องรู้เลยนะครับนั่นก็คือ skill 3ของ Kennen นะครับเราสามารถกดซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อทำการ cancel มันได้นะครับแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นการ cancel skill 3นั่นเองครับและเมื่อเรากด skill 3แล้วเราทำการโจมตีไป skill 3จะถูกยกเลิกให้อัตโนมัติเลยนะครับแบบนี้ สำหรับ trick การปาดาวกระจายนะครับซึ่งดาวกระจายเนี่ยถ้าเกิดเราระยะไม่ถึงนะครับผมเราก็สามารถใช้แฟลชเพื่อเพิ่มระยะได้นะครับแบบนี้ ซึ่งหลักการกดนะครับให้กดดาวกระจายก่อนแล้วค่อยกดแฟลชนะครับผมถ้าเกิดเรากดแฟลชก่อนแล้วค่อย skill 1เนี่ยมันจะช้านะครับแต่ผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะช้าครับผม แต่ถ้าเรากดดาวกระจายก่อนแล้วค่อยแฟลชนะครับมันจะเป็นการทำให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทันนะครับผม จะสังเกตได้ว่ามันจะเร็วกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาจะกด skill 1ไกลๆนะครับให้กด skill 1ก่อนแล้วค่อยกดแฟลชนั่นเองครับซึ่งนอกจากมันจะเพิ่มระยะแล้วนะครับมันก็สามารถเปลี่ยนทิศทาง skill 1ได้ด้วยนะครับผมโดยการกดแบบเดิมเลยก็คือกดดาวกระจายก่อนแล้วก็กดแฟลชนะครับ ซึ่งนอกจาก skill 1แล้วนะครับ ultimate ก็สามารถทำได้เช่นกันครับซึ่งมันมีระยะเวลาการชาร์จอยู่นะครับเหมือนกับอามูมูเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดผมกดแฟลชแล้วก็กด ulti เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันช้านะครับผมศัตรูอาจจะตั้งตัวทันนะครับซึ่งหลักการกด ultimate ของ Kennen เนี่ยให้เรากด ultimate ก่อนนะครับแล้วค่อยกดแฟลชนะครับอย่างรวดเร็วจะทำให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทันนะครับแบบนี้ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันเร็วกว่าและ smooth กว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเรามากันที่หลักการ stun ศัตรูบ้างนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่ามัน stun ศัตรูยังไงนะครับซึ่งผมจะแบ่งหลักการออกเป็น3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือเรามี skill 1 2 3 ครบหมดนะครับแล้วเราต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเรา skill 1โดนเพราะว่าถ้าเกิดเรา skill 1โดนเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ง่ายมากนะครับถ้าเกิดเรามี skill 2กับ skill 3ด้วยโดยการกด skill 1 3 2 ตามลำดับเลยนะครับแบบนี้ แค่นี้ศัตรูก็จะติด stun แล้วครับ แต่ข้อเสียก็คือเราต้องเอาตัวเนี่ยวิ่งเข้าไปชนศัตรูครับ ซึ่งหลักการต่อไปของการ stun ของ Kennen นะครับ นั่นก็คือเป็นการ stun โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงครับ ซึ่งเราต้องพึ่งการโจมตีปกติของ Kennen นะครับ ซึ่งเราต้องตีไปก่อน4ทีนะครับ จะสังเกตได้ว่าหลังจากเราตี4ทีแล้วนะครับ ดาวกระจายของ Kennen เนี่ยจะเป็นแสงแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการตีศัตรูนะครับ ก็หมายความว่าศัตรูจะติด passive ทันทีนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เพื่อนๆสังเกตยากนิดนึงนะครับ ซึ่งวิธีการดู passive ของ Kennen ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือดูที่ใต้หลอดเลือดของ Kennen ครับ เมื่อเราตีนะครับ ใต้หลอดเลือดของ Kennen จะบอก passive ของเราหมดเลยนะครับ1ที2ที3ที ทีที่4นะครับ เมื่อเราตี4ทีเสร็จนะครับ มันจะมีขีดหนึ่งครับเป็นสีม่วงเห็นไหมครับ แล้วเมื่อเราตีปุ๊บเนี่ย พอมันติด passive ปุ๊บโอเคขีดใต้เลือดเราก็จะถูก reset นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะลืมนะครับว่าดูกี่ทีนะครับ ให้เราดูใต้เลือดของ Kennen นะครับผมมันจะบอกหมดเลยว่าเราตีไปกี่ทีแล้วนะครับ โอเคเรามาสอนวิธีการ stun ระยะไกลกันต่อนะครับ นั่นก็คือเราต้องตีไปก่อน4ทีครับผม ตี minion ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตีแชมเปี้ยน เก็บให้ครบ4ทีครับ หลังจากนั้นเราตีแชมเปี้ยน แล้วก็ skill 1แล้วก็ skill 2ตามลำดับนะฮะ แค่นี้นะครับจะเป็นการ stun แชมเปี้ยนระยะไกลแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถ stun ให้ป่ามา gank ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราควบคุมการใช้ passive เป็นนั่นเองสำหรับวิธีต่อไปนะครับ นั่นก็คือการที่เราไม่ต้องกด skill 1นะครับ แล้วสามารถ stun ศัตรูได้นั่นเอง ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะมีปัญหาตรงที่เรา skill 1ไม่โดนศัตรูนะครับศัตรูเลยไม่ติด stun นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะไม่มี skill ไหนที่ต้องเล็งเลยนะครับ ซึ่งหลักการก็คือเหมือนเดิมครับ เก็บ stack ให้ครบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราตีปกติแล้วก็ skill 3แล้วก็เข้าไปช็อตนะครับ แบบนี้นะครับผม มันจะเป็นการล็อกเป้า stun ทันทีนะครับ เรามาที่ combo ใน teamfight บ้างดีกว่าครับ ว่าเราจะสามารถ combo เข้าไปกลางวงยังไงนะครับ ซึ่งการเข้าของ Kennen ที่ถูกวิธีเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าข้างหน้าครับผม เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะตั้งตัวทันนะครับ การเข้า teamfight ของ Kennen เนี่ยแนะนำให้เข้าข้างๆ หรือว่าเข้าข้างหลังนะครับผม สมมุติเราเข้าข้างๆนะครับผม combo ก็คือกด skill 3วิ่งเร็วไปก่อนนะครับผม จากนั้นกด ulti แล้วแฟดทันทีนะครับ จากนั้นกด skill 2ช็อตนะครับแล้วกดนาฬิกานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาจากข้างหลังนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ สามารถเซอร์ไพรส์ศัตรูได้โดยการใช้ combo เดิมๆเลยนะครับ แบบนี้ สำหรับเทคนิค Kennen ก็มีประมาณนี้นะครับ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ
Enemy slain. Danger. Danger. Enemy slain. You are on a killing spree. Ally slain. Double kill. Rampage. You are on a killing spree. Ally slain. Double kill. Rampage. You have slain an enemy. Enemy slain. You have slain an enemy. You have slain an enemy.
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนการเล่นแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่า Kennen ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจนะครับฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับมันถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญมากๆในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่อง Exvestor ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ